ต่อไปนะคะบีมก็กำลังจะไปเก็บองุ่นค่ะ เป็นองุ่นพันธุ์ 巨峰 นะคะ เป็นสีม่วงลูกใหญ่ๆ ไปดูกันดีกว่า หน้าร้อนก็ต้องเก็บองุ่นนะคะ ซึ่งพันธุ์นี้จะอยู่ในช่วงนี้แหละค่ะ เดือนประมาณปลายๆสิงหาเนาะ สวยอ่ะ อ๋อมินให้นั่งกินองุ่นตรงนี้นะคะ บรรยากาศดีกินใต้ต้นองุ่น เดี๋ยวเขาจะให้กรรไกร กับถาด
覗き馬。
中がこうやって見えるんです。は
อ๋อ สามารถดูข้างในได้ว่าเป็นยังไง
あ。あのー窓がついておって、中が見えるから、中の色の濃いもの、そこのものを取った方がよ、あの、美味しい。
ありがとうございますได้แล้ว ร้อนมากค่ะ เอาอันนี้นะคะ คนคนที่นี่ ตัดแล้วคะ ไม่ไม่ต้องใช้ความพยายามเลย <laughs> นี่ค่ะเป็นองุ่น อันนี้มันจะเขียนไว้ว่าใหญ่
ไซส์ใหญ่ไหมไหนดูซิ
ไซส์ใหญ่ดูซิ แหวมาเพราะมันเป็นอย่างนี้แล้วดีกว่าโอ้
โอ้
เละอะ
โคตรใหญ่
おー、しわしわ。
<laughs> เอ๊ะเละด้วยอ่ะ แต่ข้างหน้าก็สวยดีนะคะ เอาเถอะ มันต้องมีความทุกข์ในความสุข
มันต้องมีบ้าง
มันต้องมีบ้าง เอาองุ่นมาล้างนะคะ ตายแล้วกำไรฉันก็เหมือนองุ่นเลย ล้างล้างล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็ไปกินของเราไปแช่นะคะ
暑い時
เย็นๆจะอร่อยกว่าเขาว่างั้น
うん。
อันนี้ของเราเองเขาจิ้มให้ ว้าว น่ากินมากเลย
とか、
นี่ค่ะกำลังจะกินแล้วนะคะวันนี้มากับลูกทัวร์ของเราค่ะคุณท็อปค่ะ
あの、朝から八丁味さんと、で、
อร่อยมาก
はい。
เขาบอกว่าพันธุ์นี้คนญี่ปุ่นไม่ค่อยกินเปลือกนะคะ
แต่เรากินไปเยอะมากแล้ว
じゃあ特にそうだけど、種も皮も関係ない。
อร่อยมากเลยคนไม่กินเปลือกอร่อยมาก
นั่งกินองุ่นนี่ข้างหลังก็เป็นไร่ไร่องุ่นสวยๆ
ใช่
ไม่มีทิชชู่ให้เลยเนาะเลอะจัง
มันก็หวานอยู่แล้วเหมือนน้ำเชื่อม
แต่มันไปกินหมดได้ยังไงอ่ะ
でも実際のあれですよね。こう
อืม
เยอะนะ
一房食べたら、
ให้นั่งกินไปเรื่อยๆตายพอดี
ね、結構なりますもんね。
これ大きいもんね、みんな。
ね。
อืมอร่อย
持ってるのは、あの、多分、
แต่ของ Beam Sensei ลูกเบิ้มมากเลยอะ
จริงๆ ใหญ่มาก ใหญ่กว่านี้เยอะเลย
ね、ごひゃくグラム
แต่
ของเราเล็ก
ぐらいある。
มันนี่เน่านิดนึง
นิดเดียวเอง
でしょう。
นี่เน่าแล้ว
うん。うん。
ขอตัวไปกินองุ่นก่อนนะคะบ๊ายบาย
で、小さいのでね、おそらく。